สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ขึ้น หนูขึ้น stream ไวไปแน่เลยว่ะ เออว่าไม่โหลด โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีครับ หนูแปะลิงก์ก่อนนะ ทุกคนรอหนูแป๊บนึงนะจ๊ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะทุกคน ฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อืม เป็นไงบ้าง ไม่ได้เจอกันตั้งหนึ่งวัน ไม่ เมื่อวานเพิ่งเจอไปแต่มันจะครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วไง จัดเป็นหนึ่งวันเลย สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ โอ้ โอโม โอโม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะคะทุกคน มันช่วยดันฟีดนะครับแป๊บนึงนะหนูเอา ลิงก์โดเนทแปะอันนี้ก่อน ปึ๊บ เออ โอเค